พระอภัยมณีตอนที่สี่สิบต่อ นางสุลาลีฟังเห็นคลั่งหาย เชื่อน้องชายฉุนแค้นแน่นคอหอย ลุกมานั่งข้างเตียงเมียงชม้อย แล้วว่าน้อยหรือพระพี่เธอดีจริง เห็นนอนฝันพันผูกถึงลูกสวาท เหลือประหลาดแล้วผู้ชายกลายเป็นหญิง พอเห็นนางวางน้องต้องประวิง พระก็นิ่งนั่งพินิจด้วยคิดเกรง รูปก็งามนามก็เพาะเฉลาะแหลม ทั้งสองแก้มเหมือนอย่างมะปรางเป่ง ดูผิวผ่องเพียงพระจันทร์เมื่อวันเพ็ญ ชำเลืองเล็งแลชะแล่มแล้วแย้มยิ้ม หน่อกษัตริย์หัสชัยเห็นไหลหลง กำสดทรงสร้อยเศร้านั่งเหงาหงิม แค้นฝรั่งช่างไม่อายทำพลายพิมพ์ เข้านั่งริมผัวแอบไปแนบเนื้อ นึกด่าทอตอแหลชอบแต่ตบ ไม่เคยพบหน้าเป็นทะเล้นเหลือ เช่นนี้มีมีดจะกรีดเนื้อ ให้ทานเสือเสียให้สิ้นลิ้นลังกา จะนั่งดูอยู่ก็แสนจะแค้นข้าง สุชนหลั่งคลอเนตรดูเชษฐา เหลือเจ็บช้ำน้ำใจอะไรลา กลับออกมาห้องกลางที่ปรางใน พอปิดตูลงองค์ละเวงบลาลาช ตื่นไสยญาติเรียกหาและปราศัย ให้แต่งองค์ทรงเสวยสว่างใจ พระหัสชัยกราบก้มบังคมลา จ่ามหาดเล็กอยู่ประตูนอก จึงไปบอกไพร่นายทั้งซ้ายขวา พระจะกลับไปประทับที่พลับพลา ได้ปล่อยไม้ปล่อยสิงห์วิ่งสบาย นางละเวงเกรงไม่กลับกำชับสั่ง คืนมาวังนะอย่าไปให้สูญหาย แล้วเหลียวหลังสั่งตัวเจ้าขรัวนาย ช่วยถวายพระโกศทรงองค์โอรส บอกสาวๆเหล่าสุรางนางน้อยๆ ให้มาคอยตามหลังไปทั้งหมด หน่อกษัตริย์หัสชัยฤทัยทศ น้อมประนตตลามาชลาลาน ข้าหลวงตามหลามทางเท่านางกั้น กรดสุวรรณกันแสงพระสุริชาน เสด็จมาหน้าประตูดูอาการ เห็นทหารหิวโหยโรยกำลัง จึงขับเหล่าสาวใช้ไปเถิดนะ แล้วคงจะพบกันอีกวันหลัง แล้วบอกกล่าวเล่าให้นายไพร่ฟัง ขึ้นทรงนั่งสิงห์ขับไปพลับพลา จบตอนที่สี่สิบ พระอภัยมณีตอนที่สี่สิบเอ็ด นางสุวรรณมาลีหึงหน้าป้อม ส่วนสุวรรณมาลีศรีสมร สุดสาครคลาดคล้อยเฝ้าคอยหา แต่ราตรีมิได้วายไฟน้ำตา อยู่พลับพลาริมทุ่งจนรุ่งเช้า นั่งจะแง้แลตะลึงรำพึงคิด หรือไปติดปมเชือกตามเทือกเถา หรือพระจะแกล้งพรากไปจากเรา ยิ่งคิดเศร้าเสียใจอาลัยแล ไม่แต่งองค์ทรงเสวยให้เลยอิ่ม ความแค้นปริ่มเป็นฝี เขาตีแผล แต่กลืนน้ำช้ำพระสอให้ท้อแท้ เหมือนอยู่แต่กายสิ้นซึ่งวิญญาณ พอเหลือบเห็นหัสชัยมาใกล้ทัพ นางแลลับลูกเธอชะเง้อหา ไม่เห็นหนจนกุมารคลานเข้ามา บนพลับพลากราบก้มบังคมครรภ์ แล้วทูลความตามเข้าไปไม่ได้แก้ เพราะพี่แพ้ผู้หญิงทิ้งหม่อมฉัน ไปสมสู่อยู่กับอีลาลีวัล แล้วรำพันถึงเสน่ห์ทำเล่ห์กล มเหสีตีทรวงเสียงผางผาง น้ำเนตรพร่างพรายพร้อยดังฝอยฝน ชิชะอีฝรั่งมันขลังมนต์ เหมือนผูกคนขังไว้ที่ในกรง โอ้ผานเกล้าเจ้าประคุณของเมียเอ๋ย กระไรเลยฟั่นเฟือนเห็นเหลือหลง ให้พลอยทุกข์ลูกเต้าทั้งเผ่าพงศ์ ทั้งเสียองค์ไอสวรรค์พระวัลลา ทีนี้หมด มดหมอไม่หลอเหลือ เห็นสิ้นเชื้อสุริวงศ์เผ่าพงศา แม้มิห่วงดวงจิตด้วยธิดา จะกลืนยาพิษให้บรรลัยลาญ อยู่เป็นคนทนอายนั้นหลายอย่าง ธุระผางเพียงระบมด้วยคมขวาน ยิ่งคิดแค้นแม้นกายจะวายปราณ คำโบราณว่าเอาชื่อให้ลือชา จึงจะดื้อดึงถึงสถานพระพานเก้า ตบอีเจ้ายาแฝดแพทย์สยา มิให้ปะก็จะพังเมืองลังกา เข้าไปหาให้ได้พบประสบองค์ แม้ไม่เลี้ยงเที่ยงแท้แล้วแม่นี้ ถวายชีวีตามความประสงค์ จะเชือดคอให้ตายทำลายลง จำเพาะตรงพักตาพระสามี แล้วสั่งพราหมณ์สามนายอยู่ค่ายใหญ่ เราจะไปรบพุ่งชาวกรุงศรี ทหารเราชาวผลึกล้วนฝึกดี ช่วยกันตีชาวลังกาอย่าช้านาน พวกผู้หญิงยิงธนูคอยสู้รบ แต่งสมทบทัพด้วยช่วยทหาร ทั้งสาวๆเหล่ากำนันพนักงาน ที่จัดจ้านเอาไปด้วยได้ช่วยกู จะฝีมือหรือฝีปากไม่อยากพลั่น มึงช่วยกันรุมทะเลาะให้เพราะหู ให้เลืองลือชื่อเราชาวชมพู คงจะสู้ทนเจ็บจนเย็บตา ฝ่ายหญิงชายชาวพหลพลผลึก อึกทึกแต่งกายทั้งซ้ายขวา ถือทวนง้าวเหลาแหลนแสนศาสตรา แล้วผูกม้าพระที่นั่งบัลลังก์รถ อภิรุมชุมสายลายจำรัส มยุรฉัตรกรรเชิงทั้งกลิ้งกลด พวกสตรีสีสร้อยคอยประนด อยู่ริมรถถือธนูเป็นคู่เคียง ทั้งสามสาวเจ้าคารมหาส้มเปรี้ยว ไปขบเคี้ยวคอแห้งได้แต่งเสียง ล้วนจานจัดซ้อมไว้พร้อมเพรียง ทหารเรียงรายริ้วเป็นทิวธง ฝ่ายสุวรรณมาลีศรีสวัสดิ์ ให้กษัตริย์สามพี่น้องเข้าห้องสงฆ์ ประดับเครื่องเรืองอร่ามทั้งสามองค์ ส่วนนางทรงเครื่องเก่าเศร้าวิญญา ชวนบุตรีพี่น้องก็หน่อนาฏ ขึ้นทรงราชรถแก้วแววเวหา พระหน่อน้อยสร้อยสุวรรณจันทร์สุดา นั่งอยู่หน้ารถก้มประนมกร ให้เดินทัพขับพลพหลโห ทหารโล่เข็นร่างหน้าสลอน ประโคมฆ้องกลองแห่สั่งแตรงอน เสียงสะท้อนสะท้านทุ่งมากรุงไกล ฝ่ายฝรั่งลังกาบนหน้าที่ เห็นโยธีธงทิวปลิวไสว เป็นทัพศึกกึกก้องมีกลองชัย พวกนายไพร่ขึ้นพร้อมป้อมเสมา ปิดประตูบุรีขี้ธงรบ เตรียมอยู่ครบครั่นครื้นเครื่องปืนผา คอยรับสู้หมู่หมวดเที่ยวตรวจตรา ให้เขามารบก่อนจึงลอนลาน ฝ่ายทัพพระมเหสีถึงที่ป้อม สะพรั่งพร้อมซ้ายขวาโยธาหาญ หยุดรถทรงตรงพลับพลานอกปราการ สั่งกุมารหน่อกษัตริย์หัสชัย พ่อเคยเฝ้า พ่อเคยเข้าเฝ้าองค์พระทรงฤทธิ์ ช่วยทูลกิจจาแจ้งแถลงไข จะขอจะขอเข้าเฝ้าพระภูวนัย แม้มิให้พบพระองค์จะสงคราม กุมาราว่าขอรับอภิวาท ลงจากราชรถเสด็จไม่เข็ดขาม บอกฝรั่งนั่งประตูต่างรู้ความ ไม่ให้ไม่ห้ามปรามเปิดให้เข้าในวัง ตรงขึ้นบนมณเฑียรทูลฉลอง ให้ทราบสองกษัตริย์ตามเนื้อความหลัง ไม่ให้เฝ้าคราวนี้ก็มิฟัง จะรบพังประตูเข้าบุรี พระอภัยไหลหลงทรงพระสรวล เฝ้ารบกวนเกเรมเหสี ให้พวกเราเข้าสู้ดูสักที ไหนจะตีเข้ามาได้ในประตู นางระเวงเกรงศึกที่ฮึกหึง จะอื้ออึงอัปยศให้อดสู คิดผ่อนปรนคนศึกฝึกต่อครู จะลองสู้ศึกรักให้หักทบ ออกรับหน้าพาผัวไปยั่วเล่น ขี้หึงเห็นใจจะมองต้องสลบ แล้วเสแสร้งแกล้งว่าเข้ามารบ จะใคร่พบภูวนัยจงไปรับ แม้จะรักครองสัตย์จงตัดเขา มิโปรดเกล้ายั่งยืนจนคืนกลับ จะตามไปให้เห็นกายนางนายทัพ ได้ยินกับสองหูดูกับตา หรือว่าพระจะไม่ไปอย่างไรเล่า พลางหยิบเพลาเป่ามนต์ดลคาถา พระโอนอ่อนผ่อนผันตามวันลา ไปสิพากันไปล้อให้พอการ นางรับสั่งบังคมประนมน้อม มาสั่งพร้อมแสนสาวชาวทหาร ข้าหลวงเหล่าเจ้าคารมมานมนาน ไปออกงานเสียด้วยกันประชันโรง แล้วก็มาอาองค์ทรงน้ำกลั่น เจิมน้ำมันจันทาให้อาโถง มุ่นกระมวลกวดเกล้าเป็นเงาโง้ง ปักปิ่นโปร่งกระจ่างจับประดับพลอย ทรงภูษาข้าเมืองเรืองจำรัส คาดเข็มขัดเพชรพลิ้งเหมือนหิ่งห้อย ฉลององค์ทรงนางเสื้ออย่างน้อย แล้วสอดสร้อยสังวาลประสานทรง เฉลิมช้องป้องพักจำหลักเพชร กรรเจียกเกศนกอย่างเช่นนางหงส์ ทองกรเพชรเตร็ดตรัสกวัดวง ธำมรงค์รายพระหัตถ์จำรัสเรือง แล้วร่ายมนต์ดลจิตให้พิศเพ่ง ดูปลั่งเปล่งผิวผ่องละอองเหลือง เสร็จแต่งองค์เอี่ยมอร่ามงามประเทือง แล้วย่างเยื้องมายังองค์พระทรงยศ ก็หมอกเมียงเอียงแก้มแล้วแย้มยิ้ม เพราะเชยชิมชื่นใจดอกไม้สด นางเชิญองค์สงชนสุคนธรส ทรงเครื่องยศอย่างฝรั่งเจ้าลังกา ล้วนเครื่องดังสำคัญวันอาทิตย์ ตามจริตศักราชพระศาสนา อร่ามเรืองเครื่องสำหรับประดับประดา พระมาลาสวมสอดใส่ยอดเพชร ทรงรองบาทชาติฝรั่ง นวมหนังนุ่ม พระชงฆ์หุ้มคลุมสนับแล้วสับเสร็จ กระบี่ทรงองค์กุดั่นกลัดเม็ด แล้วเสด็จนำนางจากรางทอง ผู้ข้ามแหงแสนสุรัง นางเชิญเครื่อง คอยญาติเยื้องหยอบก้มประนมสนอง ข้าหลวงเหล่าเฒ่าแก่ออกแซ่ซ้อง มาตามท้องทางใหญ่ที่ในวัง ขึ้นตรวจพลบนเชิงเทินพระเดินหน้า นางวลา เหล่าหม่อมห้ามเดินตามหลัง ท่านเท้านางกลางกลดให้บดบัง จนกระทั่งถึงประทับที่พลับพลา เห็นกองทัพนับหมื่นดูดื่นดาษ วรนาถนางกษัตริย์ทรงรถา เห็นลูกน้อยสร้อยสุวรรณจันสุดา พระชนนาแนวนองจะร้องทัก กลับเคลิ้มองค์หลงลืมพระลูกแก้ว รู้จักแล้วแล้วก็ดูไม่รู้จัก นางเสแสร้งแกล้งเมียงเข้าเคียงพัก ทำชี้ชักชวนให้ดูหมู่โยธา แกล้งเยาะเย้ยมเหสีที่ทรงรถ ยุทธทรงยศเหยียดกรป้อนสลา แล้วยืนดูอยู่ตรงทัพที่พลับพลา แกล้ง รอเรียงเคียงหน้าพระสามี ฝ่ายโฉมยงนงรักอัคเรศ ทอดพระเนตรบนพลับพลาหลังคาสี ไม่รู้จักพระ พระอภัยมณี ด้วยภูมิเหมือนฝรั่งเมืองลังกา นึกว่าใครไหนหน่อมาคลอหญิง ดูเย่อหยิ่งกั้นกดมียศถา สองนงเยาว์เข้าชิดทูลกิจจา พระบิดาณบุคาพระชนนี นางสงสัยให้เคลื่อนพระรถที่นั่ง ไปหยุดยั้งใกล้พลับพลาหลังคาสี เห็นประจักษ์พักตาพระสามี อัญชลีแล้วสะอื้นกลืนน้ำตา ยิ่งแสนแค้นแน่นอัดตรัสไม่ออก เหมือนเสี้ยนยอกเนตรสลายทั้งซ้ายขวา สุดจะขืนกลั้น สุดจะขืนกลืนกั้นตันอุรา ทรงโศกากำเอ๋ยไม่เคยเป็น รู้ชะนี้มิเป็นคนทนทเวช จะควักเนตรเสียมิให้ได้มาเห็น พระชลนัยไหลโซกตกกระเซ็น เจียนจะเป็นบ้าหลังคลั่งอารมณ์ พระอภัยได้เห็นพักอัคเรศ ยิ่งชื่นเนตรนึกคิดสนิทสนม พอลูกสาวเจ้าลังกาเป่าอาคม เคลิ้มอารมณ์รื้อค้อนว่างอนเกิน กระต่ายแก่แร่ข้ามมาตามติด ช่างไม่คิดขวนอายละคายเขิน ข้าเบื่อใจไม่อยู่จะสู้เมิน มาก้ำเกินดูเบาเพราะเมามัว มาตามข้าว่ากระไรใครเป็นหนี้ หรือเดิมทีช่วยไถ่ไว้เป็นผัว หรือข้าเป็นขอเฝ้ามาเอาตัว ข้านี่กลัวเจ้าแล้วเจ้านางเฒ่าลึง ได้เลิศล้างต่างคนก็ต่างอยู่ ยังมิรู้สึกตัวมามัวหึง จะร้องไห้ไม่ฟื้นสะอื้นอึง ชาติหน้าจึงจะช่วยปลอบให้ชอบใจ มเหสีตีทรวงเข้าฮักอัก อกมิหักแล้วหรือกรรมจะทำไฉน นางแสนแค้นแสนละห้อยน้อยพระทัย สลบไปเป็นครู่แล้วรู้องค์ สะอื้นพลางทางว่านิจาเอ๋ย กระไรเลยภูวนัยช่างไหลหลง เสียแรงน้องปองจิตเหมือนบิดลง รักพระองค์อุตส่าห์ตามข้ามคงคา ไม่มีโทษโกรธตัดถึงตัดขาด เหมือนพระบาทฟาดฟันบั่นเกศา แต่ลูกน้อยสร้อยสุวรรณจันสุดา มาวันทาพระไม่ทักเลยสักคำ เคยพึ่งบุญทูลกระหม่อมเหมือนฉัตรแก้ว ไม่มีแล้วใครจะชุบอุปถัมภ์ จะสู้ตายมิให้เป็นซึ่งเวรกรรม แต่อย่าซ้ำแนมเหน็บให้เจ็บใจ อันฝรั่งลังกาเป็นข้าศึก ไม่เคยนึกว่าพระองค์จะหลงใหล แม้นพวกอื่นหมื่นแสนทั้งแดนไกล น้องมิได้ข้องขัดพระอัจฉา นี่ศัตรูงูพิษมันคิดคด ให้เสียยศเสียชาติพระศาสนา เสียโอรสหมดทั้งพระอนุชา แต่ธิดาเด็กนิดยังคิดชัง พระฉุนรักพักสลดกำซดเศร้า ละเวงเป่ามนเสียวกับเหลียวหลัง หลงรักข้างนางวัลลาว่าไม่ฟัง น้อยหรือนั่งรำไห้พิไรควร จนแก่เฒ่าเงางอดทำออดแอด ลูกฝาแฝดของเจ้าจงเฝ้าสงวน เขาไม่มาดปรารถนาอย่ามากวน เจ้ากระบวนล้นเหลือจนเบื่อฟัง